ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะ ลุงแปงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเกี่ยวกับทอมน้อย หัวไห้ปลายหน้าเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่ากระท่อมน้อยของเพิ่นนั่นกะเพิ่นว่าเป็นของ เจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเป็นโพนใหญ่อยู่หั่นเนาะค่ะ แต่ว่าในความฝันเพิ่นนั้น เป็นกระท่อมน้อย แต่โตวจริงเพิ่นบ่มีกระท่อมน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเห็นในความฝันเนาะค่ะ เพิ่นว่าเฮียนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเคสค่ะท่านผู้ชมคำว่าเคสของลุงแปงนั่นภาษาอีสานเขาก็เอิ่นว่าเคสค่ะ ภาษาภาคกลางเขาก็เอิ่นว่าเฮียนเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของลุงแปงนี่สิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
เออสวัสดีทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของลุงแปงเนาะค่ะ ลุงแปงเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ หลังจากที่บ่ฝันมาตั้งแต่เลขออกเนาะคุณลุงเนาะ
บ่ฝันอืม
ค่ะ มามื้อนี้โชคดีค่ะท่านผู้ชม คุณลุงเพิ่นฝันแล้วเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ คุณลุงฝันว่าจังใดคะ
เออฝันเราเมื่อคืนฝันเราไปเที่ยว พอดีไปหอกับ ไปไปเฮือนเขาน่ะ ไปเฮือนหลังหนึ่งนี่เฮือนหลังหนึ่งหัน ไปเห็นเกิบเขาเดินกิ่งเดียวใส่กิ่งเดียวแล้วบ่เอากิ่งเดียวเลย กลับมาเปลี่ยนใหม่อีก ไปเกิบสองกิ่งไว้ดิ สู้เกิบเขาไป
อ๋อ
คือว่า หัวเหล็กมีเก่าอีกตัวเก่าใหม่เลยเนี่ยว่าท่านออก
ค่ะ
ไป
ว่าเก่าเก่าสองเก่าหนึ่งเก่าสองนี่แหละเลย
เพราะว่าไปที่แรกนั่นไปเห็นรองเท้าเขาข้างหนึ่ง
ข้างเดียวใส่แล้วข้างเดียว
ใส่แล้วแต่ว่าบ่เอา
ว่าเอาปลดถึงว่าเอาเปลี่ยนใหม่เกือบขาดนะขาดจนนองมัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เลยบัดนี้เลย ก็ใส่เอาใหม่บัดคู่หนึ่งคู่ใหม่ๆสองคู่คู่หนึ่ง ซุปมาย่างไว้เลยบัด
ค่ะ
มันในงามเลยเกิดตัวนี้ว่าเลยเอาไปเลยนะ
อ๋อค่ะ
คู่เก่าเอาทิมบ่ค่ะคุณลุง
เออคู่เอาตัวมันกิ่งเดียวว่าเอาเอาสองกิ่ง
อืมค่ะ
มันเป็นคู่ไปสองเลยเลยนะ
ข้างหนึ่งบ่เอา เอาคู่หนึ่งเนาะ
เออคู่นั้นเอาเอาใส่ตัวมันขาดมัน
ค่ะ ตัวนั้นเอาไปไว้คืน
มันคือมันงามมันขาด เอาคู่นี่มันงามแล้วไปเลย
ค่ะ
ใส่กระยางมันสั่งเลยก็หาไปงานเขา โอ้ได้เกิดไม่เกิดไม่ก็ว่าใส่เอาอาหารที่งานเขาดีว่า จะเกิดไฟหูว่าใส่เอาเลยมันงามลายนะ
ค่ะ
เลขมาคือตัวเลขก็จะเป็น เลขได้ไปใส่ว่ามันสองเก่านะเก่าสองนี่ละ
เก้าหนึ่งเก้าสองสิบ่คุณลุงแต่ว่าเก้าเก้าหนึ่งนี่บ่เอา
เออสองหลุมนี่ละ อ๋อ
ในความฝันนั่นข้างหนึ่งบ่เอา
เอามาเอาสองขา
ค่ะมาเอาคู่หนึ่งสองข้าง แต่ว่าเน้นก็คือเน้นเก้าสองแม่นบ่คุณลุง
เก่าสองเลขไม่เก่าอีกแล้วหมดเก่ามากนะ
ค่ะ บัดนี้ ไปบ้านงานไปเรือนงานนั่นเรือนไผ
โมโหเฮือนหลังสี่ต้นเสาสี่ต้น ไปเฮือนไป
เสาสี่ต้น
อ่าเขาเป็นเฮือนนั่นนะเฮือนหลังน้อยๆดอก
อืม
เป็นตอบขอบอยู่
ค่ะ ไปคนหลายบ่คุณลุง
บ่มีไผเฮือน
บ่มี
อ่ามีผู้เดียวแล้วยางไปเอาเกิบ
อืม
ค่ะ
เฮือนบ่มีคนเลย
ค่ะ
แต่ว่าปกติแล้ว
มีแต่เฮือนซื่อ มันจะหา
ตามที่บ้านคนเนาะค่ะเนาะปกติแล้วเขาสิบ่สร้างบ้านเสาสี่ต้นเนาะ
อืม บ่มาสร้าง
ส่วนมากเสาสี่ต้นนี่สิเป็นศาลเนาะค่ะเนาะ
เป็นสร้างเป็นเฮือนหยังแล้วจะเป็นแนวใดเป็นเถียงหน่อยหยังนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นเสาสี่ต้นมุงหญ้า
มุ่งหญ้า
เออมุงหญ้าธรรมดาเฮาสิขี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคนอยู่มีคนเดียว
บ่มีคนอยู่
บ่มีไผ
บ่มีแต่ข้อยผู้เดียวย่างเข้าไป
อ๋อค่ะ
ไปเห็นเกิดข้อยก็ใส่เอาในกิ่งเดียวข้อยไปฮอดใกล้ๆเห็นกิ่งเดียวก็บ่เอา
อืม ค่ะ
กลับมาไว้คือเก่า
ค่ะ
เอาตัวใหม่ไปบัดนี้
อืม
นะเลยใส่ว่าเก้าสองก็ว่า
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้นเหมือนบ้านหลังนั้นมีงาน แม่นบ่คะ
บ่งานทั้งอื่นพุ่นมาใส่เอาเกิบเขา
อ๋อ
อื
เลยเกิบบ่มีคนบัดนี้งาน
ม ค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าสองนี่มันเด็กน้อย
ค่ะ เก้าหนึ่งเก้าสอง
เออเขามาเก่าแล้วงอน
งวดนี้มาเก้า
รองเท้าคู่นั้นก็งาม
งามเกิดไม่ไม่ใหม่
มักแรงจนไปใส่เอาของเขา
เออมันใหม่นะได้ใส่เอาตัวมันขาดบ่
ค่ะ
มันกิ่งเดียวมันขาดตัวน่องขาดเหลือครึ่งเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอาทิ้งก็เอาใหม่ว่า
ค่ะ
ไปสู้ในงานคนละ
บัดนี้ คุณลุงไปกับไผ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
เออไปสู้เอาเลยนะ
ย่างไป
ย่างไป ย่างไปเห็นเฮือนเที่ยงหลังหนึ่งก็เลยไปย่างมาสู้เกิบ
อืม
ขึ้นขากินปอไปว่าเห็นเกิบกิ่งเดียวก็ใส่เอา
ค่ะ อืม
พอใกล้เติบครับมามันสองในตีหัวเกือบขาดครึ่งก็ไม่เอาหรอกว่า
ค่ะก็
ก็ไปใส่ใหม่วัน
ก็เลยไปซุบเอาคู่ใหม่
เออคู่ใหม่คู่นั้นไม่ใหม่นั่นนะ
ค่ะ แต่ว่าคู่นั้นคุณลุงคิดว่าเป็นมีเจ้าของบ่
สิมีบ่มีแล้วคือไปจอดไว้ซื่อๆนะ
จอดไว้
อืม
ค่ะ
จอดไว้เกินมีอยู่สามกิ่งจอดไว้
อืม
คืออีแซ่กิ่งเดียว โอ้แปลกแปลกแปลกเลยฟันว่า
ฝันแปลกเนาะค่ะเนาะ
อืมว่ามีเกิดมีสองมีเก่า
แต่ว่ารองเท้าที่วางอยู่หั้นนั้นมีทั้งเบิด
สามคู่
สามข้าง
สามข้าง เอาอิดเอาข้างเดียวบ่เอาเลยมันเอาสองข้าง
ตอนแรกใส่ข้างเดียวมาย่างมาไกลเติบ
เออกลับไปเอาใหม่วันเอาติดไปของเก่าจัง
ค่ะ
ไปเอาตัวคู่บัด
ตอน เอาตัวคูณจะว่าไม่สองแล้วสองเก่าว่า
ค่ะ
หาสองเก่านะคือคือว่านะถ้าทานโต
ห้าสองเก้า
อืมมักแน่นอนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสิมักมักเก่าแล้วมา มาเก่าเก่ามากมา
คิดว่างวดนี้เก้าสิมาอีกแม่นบ่คุณลุง
มา มา
มักสามตัวนี้ก็คือห้าสองเก้า ห้าเก้าสอง
หาเก่าสองอืม
ค่ะ
กัน
บัดนี้ใส่รองเท้าแล้วไปจั่งใดต่อคุณลุง
ไปเลยยามทางยามไปทางไหนหูเมื่อครับ
ไปกับไปคนเดียว
<laughs> ไปคนเดียว
อ๋อ
ไปงานก็ไม่ไม่คนไปคนเดียวไปเอาซุปเอาเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
งานเขานะ
คุณลุงเคยฝันแนวนี้บ่คะ
บ่รอเลยมันเหล็กเหล็กล้างเหล็กเนี่ย
อ๋อ
มันอยู่หลุมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันอยู่ในหลังในหลังมันอยู่เทิงมันอยู่ในหลังมันเหล็กหลัง
แม่นค่ะ ค่ะ
บัดนี้ผู้หญิงผู้นั้นบ่ทันมาบ่คุณลุง
บ่เห็น บ่เห็นมา
บ่ทันเห็นมาอยู่
เน้นช่องเก่าก็มีช่องเก่า
ค่ะเน้น
ค่ะ
เก้าสองเนาะค่ะเนาะ
เขาเขาหนึ่งเก่า
ค่ะ
วัดรับแนะนำ
ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นยังบ่ทันกลับมาเนาะ
บ่เห็นหรอกไม่ยิ่งก็ถ้าแต่มันมาตัวบ่เห็นเลย
ค่ะ
อืม
ก็เป็นธรรมดาล่ะคุณลุงก็มีเข้ามีหลุดแหน่เนาะค่ะเนาะ
มันมันมาตัว
ก็เพิ่ง
ค่ะ
ตัวเดียวบ่เห็นเลย
หลุดนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหลุดไปงวดว่างหั้นเนาะ
รุดแล้วตัวใกล้จะน่าได้ตัวเดียวนี่เลยไปสองมากเนื้อมันบ่ได้เลยเขามี
ค่ะ ค่ะ
มีเท่านี้ล่ะฟันก็ได้บ่มีหยัง
อืม
ค่ะ
ฟันบ่ยากดอก
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้คือในความฝันนั้นคือออกจากเรือนนี่ล่ะไปแม่นบ่
เออเอาอยู่เฮือนย่างไปเลยไปขอเฮือนเขาอยู่ผลในป่านะรังหนึ่งสี่ต้น
เป็นป่า
เป็นธงนะเป็นธง
เป็นทุ่งนา
มันนุ่มธง
แต่ว่า
เมื่อวานก็ไปธงอะไรเมื่อวานก็ไปธงหน้า
โอ้เมื่อวานนี้คุณลุงก็ไปทุ่งนา
ค่ะ
ไปหมองพี่บอกเลยเก๊เก่าละ
อืมเพราะว่ายามมื้อแลงมาก็มานอนฝัน
อ๋อ
มานอนพันเออแต่มาพันทางได้เราไปก่อน
เนาะค่ะ ค่ะ
แต่ว่า คือไปหม้องที่ผีมาบอกเลขเจ็ดเก้านั่น
เออตัวนั้นละมองนั่นละไปมองเดียวละไปมองเก่าบ้านไปว่าน
อืม
ไปได้เว้าได้ว่าหยังบ่คุณลุง
บริวารยังแล้วปะเราไปหาหล่อใส่เบ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใส่เอียน
ค่ะ
ก็บ่ทัน บ่ได้ว่าขอโชคขอลาภอิหยังนำเพิ่น
บริวารบริวารลงเขาเสื้อ
อื
เขาที่มาเองเขาเขาที่มาว่ามาแล้วนะคือว่า
ม ค่ะ
เอาแน่นี่
แต่ว่าผู้หญิงผู้นั้น
แต่ว่าไปมองเก่าแล้วไปซองมองเก่าละมองโค่นกันนั่นละ
ค่ะคน
อ๋อ
เดินมาเขาความพันเดินมาเขาความพันพอดี
ตัวเก่าน่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
เขาความพันได้เห็นเกิด
อืมค่ะ
ค่ะ แต่ว่า
มีเทียงมาหันเทียงหันละคือที่ในป่าเลยละ
ค่ะ
น่าสิเป็นเถียงหลังนั้นล่ะ
ในโค่นใหญ่ โค่นใหญ่จังละ
ค่ะ
ค่ะ
มีเทียง
เพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ค่ะคุณลุง
โอ้เจ้าที่คนแรกหัน
อืมเจ้าเจ้า
มันเคสได้นะ
อื
ที่เพิ่นเข็ดเพิ่นเหี้ยนเนาะค่ะเนาะ
ม
มันพอเหียนั่นมันเป็น
ค่ะ
พายใหญ่กว่า
อืม
พายน้ำหล่นนะใหญ่มาใหญ่เลย
ฝายเป็นฝายบ่ค่ะ
พายใหญ่เลิกหกเมตรเจ็ดเมตรคนนี้ฮะ
อืม โอ้ เป็นฝายใหญ่ค่ะ
เอออยู่ใต้หัน
อืม
ค่ะแต่ว่าก็รอติดตามเบิ่งอีกเนาะคุณลุงเนาะเผื่อ
ใต้อ่อนก่อนแต่ว่า
เพิ่นสินำมาบอกมาให้โชคอีก แต่ว่าคลับคล้ายคลับคลาว่าเถียงหลังในฝันนั่นก็คือเถียงหลังนั้น
ในทงในทงนั่นล่ะใน
ค่ะ
ค่ะ
ทงตัวเก่าน่ะ
ค่ะ
ถ้าว่าสิเป็นเรือนก็บ่แม่นเพิ่นมุงหญ้า
มุงหยาเป็นกระท่อมเนาะ
เป็นกระท่อมเนาะ
ค่ะ
เงินสี่ต้นแล้วมันต่ำนี่
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเล็กเล็ก
คุณลุงไปมื้อวานได้ ได้ไปเซาร่มได้ไปเข้าร่มอยู่หั้นอยู่บ่คะ
บ่เขาคมแล้วก็ยางอยู่แค่นั้นได้ยาง
ย่างเลาะ
อ๋อ
ยางเลาะใส่เบ็ด
บ่ได้เข้าไปในเถียงหลังนั้น
อืม
มันมีเสียง เถียงบ่มีเลย
แต่ว่าในความฝันมันมีเถียงเนาะค่ะคุณลุงเนาะ
ในความฝันมีเถียงอยู่ในหัน
โอ
อื้ ม
ค่ะ
มันเป็นมองหันมันเป็นโพดมันไง ในเงาหมายมันสิแป้นเตอเป็นเวิ้งมันไงนั่นหันก็ซองมันเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
อ๋อมันบอกเอิ้นบอกนั่นล่ะ
ค่ะ เป็นโพ่นใหญ่เด้เนาะ
ค่ะ
โพดบอกไงหันโพดบอกไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รองเท้าสีหยังคุณลุง
ลองสองลองสองดาวเทียมนี่แหล้ว
รองเท้าแตะเนาะ
ดาวเทียมธรรมดานี่
อืมให้แตะหน่อยก็
ค่ะ
ค่ะ
แตะ
ทั้งสามข้างเลยแต่ว่าข้างหนึ่งขาด
เห็นสามกลางเอาไป ขางนึงก้นมันขาดครึ่งเลยเอามาปล่อยคืนเอาตัวไม้
ค่ะ
อืมปลายสนเพิ่นขาด
ใส่นะ กดขาดว่าเอาดอกว่าเอาตัวไม้ก่อนงามๆว่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาใส่ตัวไม้ไปเลย
ค่ะ ความฝันของคุณลุงนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีแล้วพันธุ์
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดี
คลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันว่า
ะ
เห็นกระท่อมน้อยอยู่หัวไฮปลายหน้าอยู่โพ้นใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเพิ่นว่าเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นเหียนแห้งค่ะเพิ่นว่าภาษาอีสานเฮากะเรียกว่าเค็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะเค็ดนี่ก็หมายถึงว่าเหียนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเหียนแห้งเพิ่นฝันเกี่ยวค่ะคันฝันเกี่ยวยามใดกะเขาเนาะค่ะเลขเพิ่น ค่ะตัวเลขของเพิ่นก็เก้าหนึ่งเก้าสองค่ะห้าเก้าสองห้าสองเก้าค่ะอายุของลุงแปงก็หกสิบเจ็ดปีค่ะหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ